เมื่อเราพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับหรือว่าอาจจะเป็นมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับอันนี้เขาเรียกมอเตอร์อันนี้เขาเรียกว่าตัวปั๊มติ๊กทั้งชุดนะครับทุกท่านนะตรงนี้เขาเรียกว่ากรองปั๊มติ๊กนี่กรองปั๊มติ๊กนะอันนี้ลูกลอยนะครับอันนี้ลูกลอยนะอ่า ตรงนี้นะถ้าเป็นยามาฮ่าเขาก็จะเรียกว่าเซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กนะครับอ่าบางรุ่นก็ เป็นสองสายนะครับถ้าสองสายมันก็จะต่อตรงเข้าไปแต่ถ้าเป็นสามสายนะครับมันก็จะเป็นอ่าเซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กเป็นมอเตอร์ brushless นะครับนี่มันจะมีสามสายนะอ่ะนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับช่วงต้นคลิปก็บอกไปแล้วนะครับว่าอ่ามีน้องๆช่างหรือว่าอาจจะช่างหลายๆท่านอาจจะประสบพบเจอปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กหรือว่าเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปแล้วรถเกิดอาการหัวเทียนบอดนะครับหัวเทียนบอดนะอ่ะทีนี้นะครับ เรามา พูดคุยเรื่องนี้กันนะครับโดยการที่ไปเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กเราก็ได้คุยกันกับน้องๆว่าอ่ามันเป็นมอเตอร์อ่า มันเป็นปั๊มติ๊กเทียมนะครับเขาเปลี่ยนปั๊มติ๊กเทียมมาไม่ใช่มอเตอร์นะขออภัยนะครับเขาเปลี่ยนปั๊มติ๊กมาแต่ว่าเป็นปั๊มติ๊กเทียมทีนี้ ผมก็เลยถามว่าแล้วแรงดันมันเท่าไหร่รถรุ่นนั้นมันรุ่นอะไรแรงดันมันเกินหรือเปล่า นะครับก็พูดคุยถามกันเขาก็บอกว่าแรงดันมันไม่เกินแรงดันมันอยู่ที่สามบาร์นะครับสามบาร์เนี่ยในรถบางรุ่นมันไม่พอแต่ว่ารถบางรุ่นมันก็เกิน แต่ถ้าเกินแค่นี้มันไม่มีผลนะครับอ่าถ้าเกิน สามจุดห้า บาร์ไป นะครับถ้าเกิน สามจุดห้า บาร์ไปมีปัญหาทุกรุ่นแหละนะครับยกเว้นออโต้ตระกูลสกูปปงสกูปปี้พวกนี้โอ้ ได้สี่บาร์ห้าบาร์นี่วิ่งดีเลยแหละนะติดมือด้วยวิ่งบิดติดมือเลยนะทีนี้นะครับก็ถามไถ่กันแล้วว่าแรงดันมันก็ปกติดี นะครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาหนึ่งนะครับ ปัญหานั้นนะครับมันเกิดมาจากเขาบอกว่า เมื่อถอดสายน้ำมันถอดสายน้ำมันออกจากหัวฉีดนะ เมื่อถอดสายน้ำมันออกจากหัวฉีดนะครับอ่าปกติมันก็จะมีแก๊กต่อใช่ไหมแก๊กต่อตรงนี้เมื่อถอดสายน้ำมันออกปั๊บ น้ำมันมันไหลเลยไหลตลอดไหลจากสาย นะไหลจากสายออกจากปั๊มติ๊กไหลตลอดเวลาเลย นะครับอ่าทีนี้นะครับเราจะไปโทษตัว อ่า ปั๊มอย่างเดียวก็ไม่ได้เราจะไปโทษตัวปั๊มอย่างเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงโทษตัวปั๊มอ่าอย่างเดียวไม่ได้ เราแยกเป็นสองส่วนก่อนนะครับเอาส่วนแรกของปั๊มทำไมนะครับทำไมน้ำมันถึงไหลนะไหลจาก ถังน้ำมันลงไปที่สายได้ อ่ามันไหลลงไปได้อย่างไรนะครับอ่ะให้ทุกท่านนะถือปั๊มขึ้นมาอ่าถือมอเตอร์ปั๊มขึ้นมานะถอดเอามอเตอร์ปั๊มก็ได้ โดยปกติตรงมอเตอร์ปั๊มเนี่ยมอเตอร์ปั๊มตรงคอเนี่ยนะคอทางออกเนี่ยนะคอทางออกเนี่ยมันจะมีวาล์วตัวหนึ่งอยู่ถ้าเราสังเกตดีๆเราก็จะเห็นตะตุ่มตรงเนี้ยมันจะมีวาล์วกับสปริงอยู่นะครับ โดยนะครับน้ำมันเนี่ยจะสร้างแรงดันอ่าปั๊มจะสร้างแรงดันดันเปิดวาล์วอ่าปั๊มเนี่ยมอเตอร์เนี่ยมันจะสร้างแรงดันแล้วก็ดันวาล์วนะดันวาล์วพอมันดันวาล์วขึ้นน้ำมันก็จะออกมานะครับมันต้องใช้แรงดันวาล์วมันถึงจะเปิดนะครับดังนั้นนะครับถ้าคุณเอาปากเป่าเข้าตรงนี้เอาปากเป่าหรือว่าเอาลมเป่าเข้าเนี่ยเป่าไม่ได้เป่าด้านนี้เป่าเข้าไม่ได้แต่เราเป่าด้านนี้เป่าด้านเป่าด้านนี้เป่าได้เป่าด้านนี้ทะลุออกข้างบนได้แต่ถ้าเป่าข้างบนเนี่ยมันจะเป่าไม่ลงเพราะว่ามันมีวาล์วกันอยู่ทีนี้ให้คุณไปสังเกตว่าถ้าคุณเอาอ่าปากเป่าเนี่ยถ้าคุณเอาปากเป่าเข้าได้แสดงว่าวาล์วตัวนี้มันค้างมันไม่ทำงานนะในเมื่อมันไม่ทำงานนะครับณช่วงที่เราดับเครื่องเนี่ยน้ำมันมันยังค้างสายอยู่ใช่ไหมน้ำมันมันยังค้างสายน้ำมันอยู่พอน้ำมันมันค้างสายคุณไปถอดแจ็คตัวนี้ออกมันก็ไหลเลยนะครับไหลจากไหลตามแรงเฉื่อยจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเพราะว่าวาล์วตัวเนี้ยมันไม่ตัดน้ำมันนั่นเองนะดูดีๆไปสังเกตดูนะมอเตอร์อยู่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เป่าไม่ได้เป่าเข้าไม่ได้เป่าจากข้างบนเนี่ยเป่าเข้าไม่ได้แต่เอาปากดูดออกได้แต่ตัวนี้ <laughs> เป่าทั้งเป่าทั้งดูดได้นะครับเนี่ยตัวนี้นะดังนั้นถ้าเอามอเตอร์ตัวนี้มาใส่ปั๊มเนี่ยอ่าถ้าเอามอเตอร์ตัวนี้มาใส่โครงปั๊มแล้วก็ไปใช้งานรับรองว่าน้ำมันไหลตลอดทีนี้ไอ้ปัญหาเนี้ยนะครับปัญหาน้ำมันไหลตลอดมันทำให้รถหัวเทียนบอดได้ไหมถามเพื่อนๆก่อนนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมถึงว่าคือผมถึงว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าหัวฉีดเราดีถ้าหัวฉีดเราดีหัวฉีดเราไม่ค้างหัวฉีดเราปกติน้ำมันไม่มีแรงดันมันจะไม่สามารถไหลออกที่ปลายหัวฉีดได้นะครับถ้าหัวฉีดดีน้ำมันแค่ค้างสายเนี่ยมันจะไม่ไหลออกที่ปลายหัวฉีดมันก็เหมือนกันกับรถคาบูที่น้ำมันลงมาจากก๊อกเนี่ยที่น้ำมันลงมาจากก๊อกเนี่ยนะครับน้ำมันค้างสายมันมีลูกลอยตัดอยู่นะครับในคาบูนะครับมันก็ไม่ไหลลงมาแล้วนะครับถ้าลูกลอยเราดีนะครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้าหัวฉีดเราดีนะน้ำมันมันก็ไม่เยิ้มออกไปนั่นหมายความว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดมาจากไอ้เจ้าตัวหัวฉีดเกิดอาการรั่วซึมน้ำมันเยิ้มน้ำมันหยดทำให้เกิดอาการ น้ำมันหนารถเร่งไม่ขึ้นมีควันดำหัวเทียนบอดดำแห้งนะครับทุกท่านนะดังนั้นนะครับเราก็ต้องไปแก้ไขปัญหาถ้าจะเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้เคลียร์ นี่เคลียร์ไอ้ตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับหรือว่าเปลี่ยนเป็นปั๊มแท้ไปเลยนะครับแล้วก็มาทำการเปลี่ยนหัวฉีดออกนั่นเองนะครับนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องเล็กๆน้อยๆผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับยังไม่เคยสังเกตบางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่าตรงนี้มันมีวาล์ว นะครับมันมีวาล์วอยู่นะ ดูดออกถ้าเราเอาปากดูดเนี่ยดูดดูดได้แต่เป่าเข้าอ่ะมันจะต้องเป่าไม่ได้ นะครับทุกท่านนะเอาง่ายๆตามนี้ก็แล้วกันก็นะครับในเคสนี้ผมสรุปให้ว่าเรื่องไอ้เจ้าตัวมอเตอร์ตรงนี้มีปัญหา สองนะครับไอ้เจ้าตัวหัวฉีดนี่เกิดอาการรั่วนั่นเองนะครับนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเราก็ ทำคลิปนะครับมาแนะนำมาเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับปั๊มของรถทุกค่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มแท้หรือปั๊มเทียมปั๊มแท้ก็เสียได้ถ้า กรองฉีกขาดแล้วเศษกรองเศษฝุ่นตะกอนมันวิ่งขึ้นไปทำให้วาล์วมันติดค้างอยู่ตรงนี้นะครับอ่ามันก็ไหลตลอดเวลาได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เศษเศษฝุ่นจากถ่านเศษฝุ่นจากถ่านที่มันไหลไปเนี่ยข้างในมันจะมีถ่านนะ อ่าถ้าเป็น อ่าตัวที่ไม่ใช่มอเตอร์ brushless ข้างในมันจะเป็นถ่านนะครับเศษฝุ่นจากถ่านตรงนี้มันก็จะไหลเข้าไปที่หัวฉีดด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำให้หัวฉีดของเรานะครับ ค้างปิดไม่สนิทนั่นเองนะส่วนหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องของฝุ่นตะกอนแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของเศษถ่านด้วยนะครับเอาละคลิปนี้จบเท่านี้อธิบายเท่านี้สวัสดีครับ